ตัวตึง กินอิ่ม หลับอย่างสบายใจเลย ปานเพชรเป็นควายขี้เล่น ควายขี้อ้อน เขาจับแดเกาแดนี่เพิ่นก็จะทิ่มโตลงเลยจ้ะ อันนี้อิวเลี้ยงแบบบ่ได้อัดอาหารจ้ะ ก็มีค่อยได้กิน บ่มีก็บ่ได้กิน กล้วยก็บ่ได้ มันบ่มีกล้วยเจ้าของเนาะจ้ะ ต้นมันตายเบิดก็จะได้ซื้อ ซื้อให้กินจ้ะ ได้กินแด่บ่ได้กินแด่จ้ะ อาหารเม็ดคือกัน ส่วนมากอิวก็จะมาไว้ให้ อ่า บำรุงควายแม่ลูกอ่อนค่ะ ที่เขาให้นมลูกอยู่ ปานเพชรนี่ก็จะได้กินศูนย์ศูนย์เก้าเป็นบางครั้ง <laughs> บางคราว แต่ที่เน้นๆก็จะมีหญ้าสดกับฟางจ้ะ นี่เป็นลูกชายของเบิ่มพันล้านจ้ะ เกิดจากการผสมเทียมค่ะ กับแม่ปานสุรินทร์ที่มีความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซน ขวัญเราก็ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเล็บบ่สวยปานใด เล็บ เล็บหลังอยากขบกันค่ะเนี่ย แต่งแล้วก็จะคือเก่า ก็เลยบ่เฮ็ดอิหยังดีกว่าเนาะ ปล่อยเขาเป็นธรรมชาติค่ะ จะบ่ได้มีการบาดเจ็บและก็การสูญเสีย สำหรับวันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า